จัดอันดับอันนี้หนึ่งร้อย ร้อยแปดยังไม่ถึงสองร้อยเกมเลยซีซั่นนี้พี่ไม่ถึงเล่นเล่นไม่ถึงสองร้อยเกม สกามีครบสกาอีโวมีครบทุกอันเลยวะเวอร์อันนี้เวอร์แล้วอันนี้เวอร์แล้ว เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo เอ้ย เฮ้ย Evo พี่มีครบเลยวะเนี่ย
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันเนี่ยนะครับทุกคนตอนเนี้ยผมมีเพชรอยู่แค่ศูนย์เพชรนะครับตอนนี้ผมจะมาปั๊มเพชรกับเว็บ ยี่สิบสี่ Store นี่แหละก็คือว่าในเว็บนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเราสมัคร username ก่อนแต่ถ้าไม่ใครไม่อยากสมัครนะครับเราก็แค่กด login ด้วย Facebook เท่านั้นเองนะครับผมวิธีเติมเงินมีสามรูปแบบนะมี True Money True Wallet แล้วก็ KBank นะครับวันนี้เนี่ยคือผมจะมาสาธิตวิธีการเติม True Wallet นะครับแล้วก็ดูเบอร์ดูเบอร์เสร็จปุ๊บใส่จำนวนเงินนะครับแล้วก็กดโอนเงินนะครับแล้วเราเช็คชื่อเช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนกดยืนยันนะครับเรา copy เลขอ้างอิงมามาใส่ในช่องนี้เลยนะครับมาใส่ในช่องเลขอ้างอิงเลยนะครับใส่เสร็จปุ๊บยืนยันการทำรายการเรียบร้อยครับทำรายการสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็รวดเร็วมากนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยคือผมจะมาสุ่มเพชร Free Fire นะครับผมเริ่มต้นเพียงแค่สิบเครดิตสิบเครดิตก็คือเงินของเรานั่นเองคือสิบบาทนะครับถ้าดวงดีก็คือแลกเพชรไปถ้าดวงไม่ดีก็อันนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับมาครับไม่ต้องพูดว่าเพลง เริ่มสุ่มกันเลย โอ้โห สุ่มรอบแรกก็ได้พันแปดร้อยเพชรนะครับทุกคน คิดดูเอา มันอันนี้ผมจะบอกว่าแล้วแต่ดวงด้วยนะครับผมนะมาต่อเลยเหมือนเหมือนจะบั๊กแล้วดูทรงเปิดครั้งแรก เหมือนหลอกให้ได้ใจแล้วก็ห่างหายไปอีกนาน แต่ผมแต่ผมไม่เชื่อว่ามันจะห่างหายไปอีกนานผมคิดว่าดวงผมมาจัดวันเนี้ยผมคิดว่ามันต้องมาอีกคือมันต้องมาอีกมันต้องมาอีกมันต้องมาอีกเป็นไงอีก สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรอะทุกคน เอาดิ แค่สามสิบเครดิตเท่านั้นนะครับ สามรอบหมุนไปสามรอบ ได้มา ห้าพัน กว่าเพชร สุ่มต่อเครดิตยังเหลือคือยังไงที่เหลือกำไรอยู่แล้วแหละ เฮ้ย What the fuck ก็หลังจากที่เราสุ่มเสร็จนะครับเราก็รอเพชรเข้าสักครู่เดียวนะครับผมนะไม่นานคือเพชรเข้าแน่นอนนะครับนี่ครับพอเราพอเรารอสักครู่หนึ่งครับเพชรก็เด้งเข้าตัวเราเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็มีเพชร หกพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพชรนะครับทุกคนอืม ไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเว็บยี่สิบสี่ Store นะคนดู ไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอ
ก็โอเคนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็คือว่าไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเรามาอยู่ในรหัสของคนอื่นนะครับก็คือว่าโอ้โห ชื่อนี่ชื่อคุณนี่มันไม่เหมาะสมจริงๆเลยนะคุณบิกกี้ เอ็กซ์ ทู นะครับอันนี้ก็คือรหัสของพี่บิกกี้เองนะครับผมนะซึ่งผมก็จะมาทำแบบว่าเอ่อรีวิวรหัสสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์ อี พี หนึ่ง ซึ่งนี่เป็น อี พี หนึ่งของผมนะผมก็แบบว่าเปิดแบบตัวรหัสของพี่ชายผมก่อนเลยละกันอะไรเงี้ยแบบก็คือว่าเดี๋ยวผมเนี่ยคือจะทำเกี่ยวกับรีวิวรหัสนะครับยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์นะครับแล้วก็รีวิวรหัสของนักแข่งนะครับว่านักแข่งเนี่ยมีอะไรบ้าง skill ที่ใช้หลักๆเลยคือมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่รหัสพี่บิ๊กก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของสกอร์กันก่อนนะครับผมนะคุณทุกคน เอ่อก็เล่นโซโล่เล่นบ้างนะครับแต่ร้อยเกมสังหารก็ สองพันสองร้อย ยิงหัวเท่าไหร่อ่ะ อัตรายิงหัวยี่สิบเอ็ดเองยี่สิบเอ็ดเองเหรอมันน้อยไปว่าโอ้โหดูโออัตรายิงหัวสิบหกเองเหรอ ไม่ไหวนะท่านพิกิไม่ไหวนะไม่ไหวนะทีมสี่เท่าไหร่อ่ะสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คืออาจจะเป็นแบบรหัสแบบยุคแรกๆเลยก็ได้นะผมนะเดี๋ยวเรามาดูตลอดชีพดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราพูดผิดเดี๋ยวเรามาดูจัดอันดับกันดีกว่าอ่าบางทีอาจจะเปลี่ยนเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันโซโล่เล่นไปแปดแมตช์ปุ๊บ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เฮ้ยแต่เราจะไม่บูลลี่ ไอ ดี พี่ชายผมนะทุกคนครับเราจะไม่บูลลี่นะครับผมนะจัดอันดับปุ๊บ ไม่เน้นยิงหัวเลยมั้ง เฮ้ยสี่เอ้ยไอตลอดชีพแบบ rank เอ้ย rank rank แบบห้าสิบคน rank แบบ survivor พี่ชายผมไม่ถนัดครับทุกคนคนดูพี่ชายผมไม่ถนัดเดี๋ยวมาดูจัดอันดับสี่สี่ อัตรายิงหัวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น เป็นไง ไม่ต่างกัน เฮ้ย เฮ้ยแต่พอจัดแต่พออันดับทั่วแต่พอเล่นแบบสี่สี่แบบทั่วไป แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับคนดูเดี๋ยวเรามาดูโหมดทั่วไปกันดีกว่าโอ้โหไม่เล่นเลยเหรอ พี่บิ๊ก พี่ไม่เล่นเลยเหรอ จัดอันดับอันนี้หนึ่งร้อย ร้อยแปดยังไม่ถึงสองร้อยเกมเลยซีซั่นนี้พี่ไม่ถึงเล่นเล่นไม่ถึงสองร้อยเกม โอ้โหโอเคนะครับสำหรับเรื่องสกอร์เราเอ่อปล่อยปล่อยผ่านไปก่อนละกันก่อนที่พี่ชายผมจะเสียหายไปมากกว่านี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวละครก่อนว่าพี่บิ๊กเนี่ยเล่นอะไรบ้างนะครับก็คือว่าเล่นหนึ่งเลยคืออันล็อกนะครับแล้วก็โจเซฟโมโคแคลลี่นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ว่าอัพตัวละครไปหกกี่ตัวแล้วนะครับเรามาดูที่โอ้โห อ่าแคลลี่หนึ่งตัว ไฮยาโตะสองตัว เอ่ออันล็อกสามตัว โมโคสี่ตัวโจเซฟห้าตัว โจ ตัวละครไม่หกห้าตัว เดี๋ยวเราไปดูเรื่องชุดกันดีกว่านะครับคนดูเอ้ยเอ้ยอ่าแต่แต่ถ้าบางทีอาจจะไม่เน้นสกอร์แล้วก็ไม่เน้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่เน้นสกอร์ไม่เน้นอะไรแต่ว่าเน้นชุดเน้นชุดเน้นชุดเดี๋ยวเรามาดูชุดกันดีกว่านะครับก็คือว่าจะประมาณนี้ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูของแรงๆก่อนเลยเรื่องทรงผมนะครับอ่าแล็กนาล็อกมีนะแล็กนาล็อกมีนะเลนะเลนะอ่าทรงผมพี่ตูนมีอ่าบอกแล้วว่าพี่ชายผมอ่ะเน้นชุดโอ้โหมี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 นี่ชุดอีโวใหม่เลยนะครับเนี่ยเนี่ยเพิ่งเข้าเลยนะเพิ่งเข้าล่าสุดล่าสัตว์เลยนะเอ้ยล่าสุดเลยนะ อ่าเรื่องทรงผมก็คือมีแร็กนาล็อกนะครับที่ rare อยู่แร็กนาล็อกนะครับแล้วก็ น่าจะแค่แร็กนาล็อกอันเดียวนะเรื่องทรงผมผมมองว่าน่าจะแค่แร็กนาล็อกนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูที่อ่าหน้าตานะครับผม เอ่ออันนี้ส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นอันนี้แหละเออจะใช้เป็นประมาณอันนี้แล้วก็เอ้ยแร็กเอ่อแร็กนาล็อกเซตเดียวกันมันมีครบเซตอยู่แล้วนะครับผมนะเรื่องหน้าตาก็อันนี้แหละน่าจะ rare นะครับไอ้ผ้าปิดปากเมื่อกี้ก็น่าจะ rare สุดแล้วนะครับผมแล้วก็เรามาดูที่ของชุดนะครับเสื้อนะครับตัวเสื้อนะครับตัวเสื้อก็จะมี rare ๆอยู่ก็เป็นอ่า สิทธิ์ขั้นสูงสิทธิ์ขั้นสูงมัน rare อยู่แล้วนะครับผมอันนั้นอ่ะมันไม่มีสิทธิ์เอาหาซื้อได้แล้วนะครับอันนี้ก็ rare นะชุดพวกนี้ rare นะชุดชุดพวกนี้ก็ rare อยู่นะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะเอามากลับมาขายตอนไหนแต่นะช่วงนี้ก็คือ rare อันนี้ rare สุดนะครับสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมนะอันนี้ rare ค่อนข้างที่จะ rare มากนะครับอ่าเกาะนี้ก็ rare แต่ว่าสู้เกาะทองไม่ได้นะครับเกาะทอง rare กว่านะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูของทางด้านกางเกงต่อเลยนะครับคุณดู ผมไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว เศร้ากับชีวิตพี่ผม อ่ากางเกงตัวนี้ rare ผมบอกเลยว่ากางเกงตัวนี้ก็ค่อนข้าง rare แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาขายตอนไหนแต่นะตอนนี้ถือว่า rare มากนะครับสำหรับนี้สำหรับตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกางเกงอื่นต่อเออกางเกงก็ไม่น่าจะมีอะไร rare มากนะครับผมนะก็จะประมาณเมื่อกี้นะที่ผมได้เปิดเปิดไปนะก็ถือว่าของเยอะไหมก็ของเยอะครับแต่สู้ไอ้กายไม่ได้นะครับผมนะของพี่วิกกี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผู้ชายนะแต่ก็ถือถามว่าเยอะไหมก็เยอะแหละ นะถ้าถ้าตามที่คนดูได้ดูกันก็เยอะเลยแหละก็ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ระดับหนึ่งอะเรื่องชุดนะครับอ่าอันนี้ rare นะครับอันนี้บอกผมบอกเลยว่าสองอันนี้ rare มากนะครับค่อนข้าง rare เลยแหละเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ชุดที่เก็บไว้ดีกว่าอ่ามีของ rare เอ้ยอันนี้ rare นะอันนี้ก็ rare อยู่นะไม่มีขายนะครับผม อ่าก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของของตัวละครหญิงกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูของผู้หญิงบ้างว่าจะมีชิ้นไหนที่ rare อ่ะที่รู้ๆมีแล้วหนึ่งชิ้น นะครับไม่ต้องเปิดก็มีแล้วนี่ไงกางเกงปัตโตแล้วก็เขานี้ก็ rare นะครับเขานี้ของผู้หญิงก็ rare นะครับเขานี้ rare นะครับผม ตัวละครผู้หญิงของพี่บิ๊กผมคิดว่าน่าจะเยอะกว่าผู้ชายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ผมแต่ผมมองว่าเยอะกว่านะครับอ่าของผู้หญิงก็จะประมาณนี้ทางของหน้ากากก็อืมไม่ค่อยอ่าก็เยอะนะก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับสำหรับหน้ากากเดี๋ยวมาดูเสื้อของผู้หญิงดีกว่านะครับเสื้อของผู้หญิงก็จะประมาณนี้นะครับคนดูก็ดูนะอ่า เฮ้ยอันนี้เท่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  นะครับผมอันนี้เท่นะ เอ่อมีอะไรอีกอ่าแร็กนาล็อกเอ้ยแร็กนาล็อกของผู้หญิงก็มีนะครับผมอันนี้อันนี้ถือว่าของ rare มากนะครับแร็กนาล็อกเป็นถือได้ว่าเป็นของ rare มากนะครับแร็กนาล็อกตอนนี้นะถือว่าเป็นของ rare มากนะครับแต่ว่า เขาไม่ค่อยนิยมใส่กันตรงที่ว่าเออมันแบบมันมันมันใหญ่ใหญ่มันใหญ่ไปนะครับมันใหญ่ไปมันไม่มันไม่ค่อยพิ้วและเรียวนะครับผมนะ นะครับกางเกงนี่มีตวงแล้วตอนนี้ที่แลนะครับที่ยังไม่เอากลับมาขายแต่ไม่รู้ว่าจะเอากลับมาขายตอนไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ กางเกงที่ผมพูดว่าแลนั้นก็คือกางเกงตัวนี้เลยคนดูครับนี่เลยที่ใส่อยู่เนี่ยปัตโตเนี่ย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 ตัวนี้เลยที่ยังแลอยู่นะครับผมนะรองเท้าก็จะประมาณนี้นะครับของทองก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับของพี่บิ๊กนะ ผมรู้สึกว่าทำไมของผู้หญิงมันเยอะกว่าของผู้ชายวะหรือว่าผมตาลายไปเองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับถ้าคนดูรู้คนดูก็คอมเมนต์มานะว่าไหนมันเยอะกว่ากันนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูท่าเต้นโอ้โห ใส่อยู่ท่าเต้นเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีท่าเต้นแรงๆอย่างเช่นแบบปักธงปักธงอะไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ถ้าปักธงปักธงมีไหมปักธงไม่น่าจะมีนะปักธงไม่น่าจะมีอ่าแต่มีอันนี้อันนี้ อันนี้ค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็มาดูที่กระเป๋าครับกระเป๋าขั้นหนึ่งไม่มีนะครับแต่กระเป๋าซีซั่นนี้มีนะครับผมนะซีซั่นนี้ก็ถือว่า เป็นของที่ต่างประเทศเขาก็นิยมใช้กันเลยดีกว่านะครับผมกระเป๋าอันนี้นะแล้วก็พื้นหลังพื้นหลังอ่าพื้นหลัง heroic มีนะครับแต่ ของแรกๆไม่รู้จะมีหรือเปล่าของผมมีอยู่นะเดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับว่ามีของซีซั่นแรกๆหรือเปล่า ซีซั่นแรกๆไม่น่าจะมีนะ ถ้าแรสุดก็น่าจะซีซั่นเจ็ดหรือเปล่าของพี่วิกอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่าทางด้านของ skin ปืน M เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับที่พี่บิ๊กใช้ก็จะเป็น skin สีนี้นะครับเพราะว่ามันลั่นเร็วนะครับแล้วก็มีอยู่จำนวนสิบห้ากระบอกนะครับผมส่วน เอ เค นะครับก็จะใช้เป็น เอ เค มังกรเลเวลเจ็ดนะครับผมนะอัตรายิงบวกสอง damage บวกหนึ่งนะครับก็มีอยู่ เอ เค มีอยู่สิบสี่กระบอกแล้วก็ เอ็ม สิบสี่ ก็ skin หลักๆเลยเขาก็ยังนิยมใช้ skin นี้กันนะครับก็มีอยู่เก้ากระบอกแล้วส่วนสกานะครับโห เฮ้ย สกามีครบสกาอีโวมีครบทุกอันเลยวะเวอร์อันนี้เวอร์แล้วอันนี้เวอร์แล้วสกามีอยู่สิบเจ็ดกระบอกนะครับคนดูแต่ว่ามีไม่ถาวรด้วยนะครับผมนะแล้วก็กอซ่าโอเค skin หลักนะครับ skin นี้ที่เขานิยมใช้กันมากที่สุดแล้วนะครับผมนะส่วน เอช เค เอส skin นี้ก็นิยมใช้กันมากที่สุดแล้วนะครับ เอ็ม สองสี่เก้า ก็ถูกแล้วนะครับเอ่อก็ เอ็ม สองสี่เก้า ก็ skin นี้ที่เขาใช้กันนะครับฟาร์มาร์แต่ฟาร์มาร์ผมใช้เป็น skin อันนี้นะผมไม่ได้ใช้เป็นอันนี้นะครับผมรู้สึกว่าอันนี้รู้สึกว่าจะดีกว่านะครับผมนะ แต่ว่าที่พี่บิ๊กใช้อันนี้อาจจะอันนี้ยังอาจอาจจะแบบไม่ถาวรอะไรอย่างนี้นะครับก็มีอยู่สิบกระบอกนะครับส่วน เอช วี ดี เอช วี ดี ก็ skin นี้เลยนะครับ skin หลักๆนะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo เอ้ย เฮ้ย Evo พี่มีครบเลยวะเนี่ย เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็จะมีอยู่เอ่อสิบกระบอกนะครับคนดูส่วน เอ็ม หกสิบ ก็จะใช้เป็น skin ลั่นสองนะครับผมนะส่วน เอ็น เก้าสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่บิ๊กชอบแตกต่างจังส่วนมากเขาใช้ skin นี้กันแล้วทำไมพี่มาใช้ skin นี้อยู่คนเดียวเนี่ยแตกต่างเลยเราเราชอบแตกต่างใช่ไหม ก็มีอยู่แปดกระบอกเอ็นนะครับแล้วก็ skin อาร์คอ่า skin นี้ skin โครโนนะครับผมนะที่เขา ใช้กันอยู่ณตอนนี้นะครับสำหรับอาร์คนะครับอาร์คก็ได้ปรับใหม่ขึ้นรู้สึกว่ารู้สึกว่าจะโกงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ส่วนปืนใหม่นะครับเอ่อ Woodpecker ใช่ป่าวะอ่านถูกวะ Wood เอ่อ Wood Pack Woodpecker เหรอ Wood Pitcher เหรอ Wood Pitcher อะไรอย่างนี้แหละอ่าประมาณนี้นะครับพี่พี่ก็จะใช้เป็น skin อันนี้ ส่วน HMG UMP ก็จะใช้เป็น skin ลั่นสอง เอ็ม พี ห้า ใช้เป็น skin ลั่นสอง วี เอส ใช้เป็น skin ลั่นสองเอ่อ เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ พี่บิ๊กใช้เป็น damage หนึ่งแม่นยำสองนะครับ ส่วน พี เก้าสิบ ใช้เป็น skin ลั่นสอง damage หนึ่งนะครับ ส่วน จี สิบแปด ก็ไม่ได้บวกอะไรนะครับ ส่วนปืนคิด ปืนคิดเอ่อปืนวิกเตอร์ที่เราเรียกเรียกกันนะครับผมนะ ก็ใช้เป็น skin ระยะบวกหนึ่ง magazine บวกหนึ่งแล้วก็ลดความเร็วในการ reload นะครับ ส่วนทางด้านของลูกซองพี่บิ๊กใช้เป็นลูกซองอันนี้เหรอ พี่ไม่ได้ใช้เอ้ยแต่ EVO พี่บิ๊กมีครบนะ อ๋อแสดงว่าพี่บิ๊กแบบว่าถ้าเป็น skin EVO พี่บิ๊กก็เขาจะซื้อเก็บไว้หมดทุกกระบอกเลยนะครับ ส่วนสเปคก็จะใช้เป็นลั่นสองนะครับ แล้วก็ลดแม่นยำหนึ่งนะครับผม ส่วน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ หรือลูกซองควงที่เราเรียกเรียกกันนะครับ ก็จะใช้เป็นลายใหม่นะครับ เป็นระยะเพิ่มสองความเร็ว reload ลดหนึ่งแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่บวกหนึ่งนะครับผม แล้วก็เอ่อมีครบอยู่นะครับ อันนี้สองกระบอกอ่ะลูกซองควงก็ครบอยู่นะครับ ส่วนทางด้านของ เอ ดับเบิลยู ก็ส่วนมากเขาจะนิยมเป็นใช้เป็นอันนี้กันแหละ ในในอัตราในการยิงบวกสองความเร็ว reload ลดหนึ่ง magazine บวกหนึ่งนะครับ เอ่อถามว่าอัตราในการยิงช่วยไหม มันไม่ช่วยครับ แต่ที่เขาใช้กันเพราะว่ามันสวยแค่นั้นเองนะครับผมเพราะความสวยของมันแค่นั้นเองเลยนะครับผมนะ ส่วนคาคาก็จะใช้เป็นเอ่อ damage บวกสองลดแม่นยำนะครับ Desert ก็จะใช้ Desert ทองกันอยู่แล้วนะครับผมนะ ส่วนพกซองพกซองความเร็ว reload มีแต่ว่าไม่ใช้นะ มาใช้อันนี้ โอเค get ส่วนในว่าลงนะจะใช้เป็น damage บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ magazine บวกหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload ลดหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวไหนมาดูซิมีมีมีของ rare หรือเปล่ากระทะแตงโมมีไหมอ่ากระทะแตงโมมีนะครับนะของ rare นะของ rare นะกระทะแตงโมมีนะ อ่ากระทะก็จะมีอยู่สิบสองอันนะครับ แล้วส่วนมีดนะครับ มีดก็จะไหนดูก่อนมีของ rare ไอยอันนี้ rare นะครับ อันนี้ rare เพราะมันแลกมาจากโทเค็นนะครับ มันแลกมาจากโทเค็นนะครับผม อันนี้เอามาจากโทเค็นนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ rare นิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนกระบองกระบองไม่มีกระบองหนามนะครับ ส่วนมากกระบองหนามมันจะ rare มากนะครับ กระบองหนามนะ แล้วก็เป็นคาตานะนะครับ คาตานะก็จะมีคาตานะไฟ แล้วก็คาตานะสายฟ้า แล้วก็คาตานะน้ำนะครับ แล้วก็คาตานะซากุระ แล้วก็คาตานะสิทธิ์ขั้นสูงบูย่านะครับผมนะ ส่วนหมัดไฟมีไหมอ่าหมัดไฟมีนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ ของตกแต่งเลยนะ ส่วนระเบิดก็มียี่สิบลูกนะครับ แต่เขาไม่ค่อยนิยมใช้ระเบิดนี้นะพี่บิ๊กเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้พี่เลยแล้วกัน ใช้เป็นลูกเกี้ยงแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยเห็นแสง ไม่ค่อยเห็นสีสันนะครับส่วนบังเกอร์นะครับพี่บิ๊กก็เอ่อบังเกอร์ภาษาภาษาผมนะครับ ส่วนถ้าภาษาคนดูก็คือ ice wall นะครับ ก็จะมี ice wall โคโนแล้วก็ ice wall นี้นะครับ เหมือนจะมีครบไหมเดี๋ยวเช็คก่อน อืม เหมือนจะค่อนข้างครบนะครับอ๋อยังไม่ครบนะครับไม่มี skin เอ่อ ice wall ที่มันเล็กๆอะครับ ice wall เอ่อฮาโลวีนแล้วก็ ice wall ที่มันเป็นอันเล็กๆ Free Fire ที่เขียนว่า Free Fire อะไรอย่างนี้แหละผมว่าจำไม่ได้นะครับผมนะ ice wall ก็จะมีประมาณสิบเก้าอันนะครับเกือบครบอยู่หน้าไม้ก็มีเอ้ยหน้าไม้ผมไม่มีว่ะผมพลาดเลยตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อนะ ส่วน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า พี่บิ๊กก็จะใช้เป็นอ่า magazine เพิ่มสองแล้วก็อัตราในการยิงลดหนึ่งนะครับก็เรื่องของทางด้าน skin ก็จะประมาณนี้นะครับคนดูครับรหัสพี่บิ๊กก็จะประมาณเอ้ยเดี๋ยวคู่หูคู่หูคู่หูนะครับมีก็มีเพนกวินเลเวลเจ็ดนะครับแล้วก็นกเลเวลเจ็ดแล้วก็เอ่ออันนี้จำชื่อไม่ได้เว้ย ชื่ออะไรแล้ววะ แล้วก็ อะไรโบโบอะไรแล้ววะ ลืมโลโบเออโลโบก็จะเลเวลเจ็ดนะครับจิ้งจอกก็เลเวลเจ็ดส่วนหมาก็เลเวลเจ็ดนะครับแมวเลเวลหกส่วนหมานี่ก็เลเวลเจ็ดแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวแรกของ Free Fire ก็เลเวลเจ็ดนะครับผมนะอ๋อใช้เป็นแข็งทนทานอ๋อแสดงว่าพี่บิ๊กเน้นสี่สี่มากกว่าถูกไหมเดี๋ยวผมก็สำหรับรหัสพี่บิ๊กนะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับชุดก็เยอะพอสมควรนะ skin ปืนก็เยอะพอสมควรนะครับก็ไม่ได้แบบอืมมีของ rare ถึงกับเยอะมากนะครับผมนะที่ rare สุดก็น่าจะเป็น Ragnarok นะครับในรหัสพี่บิ๊กนะอันนี้คือพูดตามที่แบบว่ามัน rare จริงๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมขอฝากพี่บิ๊กไว้อย่างเดียวอันนี้ผมแบบขัดลูกตาผมมากเลย พี่ช่วยไปปั้นสกอร์พี่ใหม่อีกรอบได้ไหมเพื่อน้องชายเดี๋ยวจะมารีวิวให้พี่เดี๋ยวผมจะได้เอามารีวิวให้คนดูดูใหม่ว่าเอ้ยท่านวิกกี้ เอ็กซ์ ทู ของเรานะครับก็ได้พัฒนาขึ้นแบบว่าจากอัตรายิงหัวแบบยี่สิบสองอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย บิกกี้โฉมใหม่อะไรเงี้ยอัตรายิงหัวห้าสิบ หกสิบอะไรเงี้ยครับคนดูนะครับถ้าคนดูอยากให้ผมทำรีวิวรหัสใครนะครับคนดูก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมนะแต่คือผมก็จะไปตามรีวิวรหัสสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์แล้วก็นักแข่งไปเรื่อยๆนะครับผมนะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อืมถ้าเป็นคลิปรีวิวผมไม่แน่ใจว่าจะมาสองวันครั้งหรือสามวันครั้งหรือสี่วันครั้งนะครับอันนี้คนดูก็ต้องรอติดตามนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าต้องกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละ ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับผมนะก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับ